ภาษาแต้จิ๋วเรียกว่าอะไรฮอเซียวกีฮอเซียวกีกล้องถ่ายรูป แต่ถ้าเป็นกล้องถ่ายวิดีโอ เนียบเอียกี เนียบเอียกี กล้องถ่ายวิดีโอ จือกี จือกี หูฟัง ปี่โหล ปี่โหล กล้องวงจรปิด หรือบางคนอาจจะเรียกว่า ซี ซี ที วี แต่กล้อง แต่กล้อง กล่องชา แต่เหี้ยว แต่เหี้ยว ใบชา แต่บี้ก็ใบชาเช่นกัน หวังมังเอ็ก หวังมังเอ็ก หรือหวังมังเอี้ยว ยากันยุง อิงเจียว อิงเจียว ตาประทับ ซอซี ซอซี กุญแจ บอ บอ หมวก เซียวเอี่ย เซียวเอี่ย หรือเสียว คือภาพถ่าย คุยกัว คุยกัว สวิต ผิงกัว ผิงกัว แอปเปิ้ล อังผิงกัว อังผิงกัว แอปเปิ้ลแดง แชผิงกัว แชผิงกัว แอปเปิ้ลเขียว ไล่ ไล่ สาลี่ ผูท่อ ผูท่อ องุ่น แชผูท่อ แชผูท่อ องุ่นเขียว อังผูท่อ อังผูท่อ องุ่นแดง กา กา ส้ม เกงเจียว เกงเจียว กล้วย